สวัสดีจ้าแม่น้อยจะ รีวิวให้ดูนะจ๊ะว่าเส้นราเมงก็มีขายแล้วนะจ๊ะเส้นราเมงมันมีสองแบบนะคะ มันมีแบบเส้นเล็กกับเส้นใหญ่นะจ๊ะอันนี้แม่น้อยซื้อเส้นเล็กมากนะคะสำหรับคนที่อยากกินเส้นราเมงของญี่ปุ่นนะจ๊ะญี่ปุ่นหรือเกาหลีแม่น้อยบ่แน่ใจนะคะแม่น้อยบ่ได้เก่งทางด้านนี้ แต่ว่าแม่น้อยเห็นแม่น้อยก็เลยซื้อมาเพราะว่าอยากกิน แล้วก็จะเอามา เฮ็ดกินสักมื้อ นะคะ อยากกินเป็นเส้นราเมงนะคะ นี่คือราเมงนะคะ ซื้อที่ไหนซื้อที่วิลลิสนะคะ พี่น้องวิลลิสมีขายนะคะ แต่ว่าอีกาก็คุบนี่แม่น้อยไม่แน่ใจว่ามีบอเพราะว่ามื้อนี้แม่น้อยไปแวะวิลลิสเห็นก็เลยซื้อมาถุงนี้บ่แพงค่ะสิบกว่าสิบกว่าโคนนะคะสิบกว่าโคนนะคะ มีหลายมัดจ้ะมีหนึ่งสองสามสี่มีสี่มัดเท่ากับกินได้ถึงสี่เทื่อพุ่นละค่ะมัดหนึ่งลวกขึ้นก็ได้หลายนะคะสำหรับเส้นราเมงนะคะ คนที่ชอบกินราเมงเนาะ เส้นราเมงนี่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดแบบว่าซุปหรือเหมือนเอ่อหรืออาหารแบบของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีทั้งหมด แต่ว่าเราอาจจะเป็น น้ำซุปของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นราเมงก็ได้ก๋วยจั๊บเส้นราเมงก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าความแซ่บมันก็สิแตกต่างกันไปเนาะ ของละของแต่ละประเทศมันก็จะมีความเขาเอิ้นหยังอะมีความเป็นเอกลักษณ์หรือว่าจุดเด่นของไผของมันเนาะแม่น้อยก็มารีวิวให้เบิ่งแล้วกันละกันนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะกิน เขาก็มีบอกเบิดเลยจ้าว่ากินได้จักคนกินได้สี่คนแล้วก็ต้มจักนาทีต้มแค่สามนาทีนะคะ เห็นไหมคะกินได้สี่คน ตรงนี้และตรงนี้ก็ต้มแค่สามนาทีนะคะ ไม่น้อยว่า บางที่บางที่ถ้าผู้ใดอยู่ไกลพูดถึงว่าผู้ใดที่อยู่ไกลว่าได้อยู่ไกลร้าน อ่าร้านอาหารบางที่นั้นนึกอยากนู่นนี่นั่นเนาะโปรแกรมนั่นโปรแกรมนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะคะแม่น้อยก็นำมา เสนอเดี๋ยววันหน้าจะมีเมนูเส้นราเมงแต่ จะกินแบบสไตล์ไทยแหละแต่ใส่เส้นราเมงนะเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันว่าแม่น้อยจะเอาเส้นราเมงมาเฮ็ดอีหยังกินนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆ